ทุกคน ก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมกัดคุงซีเอ็นนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Arcade Empire นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมมาอยู่กับช่อง
อายุครับผม
ใช่แล้วตอนนี้เราอยู่กับช่อง RU นะครับ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าผมจะมาเติมอะไรนะผมจะมาเติม
จะเติม
เซิร์ฟเวอร์ VIP Party นะครับทุกคนเพื่อแจก VIP ให้กับคนทั้งเซิร์ฟนะครับ
เราคุณไม่เติมโกโบเลยครับ
ก็บอกผมไม่มีเงินครับตรงร้าน Robux ครับเหมือนเช่นเคยครับสปอนเซอร์ผมด่วน <laughs> โอเคทุกคน เติม Global ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ VIP พอนะครับ
ไม่ใช่ เติมเซิร์ฟเวอร์ VIP Party ดีกว่า
ไม่เอาครับ <laughs> ตังค์ผมหมดเลย
จะเติม Global VIP Party
โอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้ว มาผมจะมาเริ่มเติมเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว
ไม่พร้อมครับ
ผมจะเติมภายใน3 2 1นี่คือเงิน200 บาทของผม
มีคนเปโกโบเลยครับคุณกัสสองคนแล้ว ไม่นะโฟกัส เปโกโบเปเซอร์ VIP
เฮ้ยผมได้กดซื้อไปแล้วนะครับแต่ไม่เห็นมีเหี้ยเลยอะ
VIP คุณครับ VIP ได้เข้าร้านผมเรียบร้อยแล้ว
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ไปพีคนต้องเติมแล้วนะครับ
VIP ได้เข้าร้านผมแล้วทุกคนสองคนอ่ะ
ถ้าคลิปนี้นะ ถึง10 ไลค์100 วิว ผมจะมา
ปีโกโบ
ใช่ครับผมจะมาเปย์ Global VIP ที่มันราคาประมาณ 1,499 นะครับหรือประมาณ400 บาทนะครับผม โอเคนะ
โหคุณนะ คุณไปห้าคนใช่ไหมเมื่อกี้คุณไปห้าคน อ้าว VIP เล่นตู้ผมตู้หนึ่งอ่ะ เลยครับตังเต็มไปหมดเลยผมโดนแล้วผมกัน
ตอนนี้ก็เงินขึ้นรัวๆนะครับผมเพราะตังกินนมเองเลย
ได้ไหมครับ
ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมโดเนทมานะครับ
ก็อย่าลืมครับติดตามช่อง RU ด้วยนะครับ
ครับผมอย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูพัฒนาการของร้านผมนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ฮึบนี่เดี๋ยว นี่ร้านผมนะครับก็ได้เปลี่ยนแปลงเป็นโตเกียวอาร์เคดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผมจะพาไปดูข้างในนะ
ไม่รู้ เราว่าไม่ควรเปลี่ยน
ตอนแรกมันจะมีแค่1ชั้นนะครับตอนนี้ผมได้เพิ่มมาเป็น3ชั้นแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูชั้นที่2กันเลย
เราว่าไม่ควร อ้าว
ว้า
สวยจริงๆครับทุกคน
พาไปดูชั้นที่2กันเลยครับ นะไปดูชั้นที่2กันโอเค ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่2นะครับ ปึ๊บมาแล้ว ชั้นที่ผมไม่ค่อยได้จัดอะไรเท่าไหร่นะผมเน้นแบบ ให้แบบเหมือนสมจริงหน่อยนะชั้น2นะเพราะว่ามีแต่ตู้เกมนะ โอเคทุกคนผมปิดเสียงเกมก่อน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอไปกันด้วยนะครับ เดี๋ยวโอเคทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูชั้น3กันนะครับทุกคนโอเคไหม จะไปดูชั้น3กัน ซึ่งในชั้น3เนี่ยผมได้ทำการอีโวมันเป็นขั้น2หมดแล้วนะครับผมแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับให้ซื้อไอ้ตู้เนี่ยผมพาไปดูร้านค้ามันได้เงินเยอะมากเลยทุกคน นี่ครับไอ้ตู้นี้ครับ ซื้อให้ครบ10อันแล้วก็เอาไปอีโวนะมันจะได้แบบเงินเยอะมากเดี๋ยวผมจะอีโวให้ดู นี่ครับซื้อทั้งหมด10อันนะครับก็แล้วก็มาตรงนี้ครับนี่ครับตรงอัปเกรด item นะครับ นะ
แต่ถ้าอยากให้มันเป็นเรนโบว์ต้องซื้อประมาณ
ยี่ประมาณ 100 อันครับใช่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 ไหม100อัน
100 อัน
แต่สล็อตเรามันตันแค่มันตันเท่าไหร่วะมันตัน50ไหมสล็อต
สล็อตมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ
โอเค ใช่อัปเกรดสล็อตได้ด้วย นะครับแต่ถ้ายังไม่อัปเกรดเนี่ยมันตัน50แต่ค่าอัปเกรดมันก็ถูกแสนถูกนะ 2,000 อัปเกรดไปเลย โอเค
เกรดมันจะเป็น100ครับประมาณ100ปั๊บประมาณขึ้น150มั้งครับ
ผมใส่แล้วตอนนี้ผมอัพแล้ว นี่ครับมาตรงนี้ครับแล้วก็กดนี่ถ้าใครมีเยอะๆหน่อยก็กด combine all นะครับแต่ถ้าใครมีอันเดียวก็กด combine ไปเฉยก็ได้หรือ combine all ก็ได้นะครับ นี่เราก็จะได้นี่มานะครับเป็น ทอง เป็นที่เล่นเกมแบบ evo 1ขั้นนะครับทุกคน แล้วก็มาวางเลย มันทำเงินได้อยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทมั้งครับผมจำไม่ได้แล้วไปดูคนนี้ก็ได้ทำเงินได้เท่าไหร่
ตู้ไหนครับ
ขึ้นมาดูชั้น3ผมครับคุณเพิ่ม ทำเงินได้ประมาณ140บาทถึง130บาทนะครับต่อลูกค้าธรรมดานะ
มากๆเลยครับ
อันนี้ เทคนิคการฟาร์มเงินอีกอย่างก็คือการเปิด auto click ไว้นะครับผมใช่ไหมปื้ม
นะคะ
มันเปิด auto click ได้ ผมเป็นหวัดแล้วครับทุกคนมันเป็นโควิดป่ะนี่ไม่ใช่บ้าง <sighs> ผมอาจจะลงคลิปถี่นะครับช่วงนี้เพราะว่าผมว่างแล้วนะตอนนี้ อาจจะลงคลิปถี่หน่อย
เอา
แล้วก็สุขสันต์วันเด็กนะครับทุกคนเบบีทุกคน นะ
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ถ้าคลิปนี้ถึง10ไลค์นะแล้วถึงประมาณ100วิวนะผมจะมา ไป Global VIP อันนี้นะครับผมอันนี้ครับผมจะเปย์จริงนะทุกคนเห็นไหมค่ะอันนี้ผมบอกแล้วว่าผมจะเปย์ผมก็เปย์จริงแต่ Global VIP ผมขอ
แต่ว่ามันไม่คุ้มนะครับ
ฮะ
มันจะได้แค่สองคน
อ๋อไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูครับ
จะได้แค่สองคน
ทำไม่จริงครับ ครับทุกคนนั่นแหละตามทุกคนได้ยินนั่นแหละ ผมจะมาเติมให้จริงๆนะทุกคน เติมแล้วก็ เปย์ให้ทั้งเซิร์ฟนะแต่ผมจะอาจจะ stream นะว่าให้คนทุกคนเนี่ยเข้ามาเล่นกับผมได้ด้วยนะทุกคนแล้วผมก็จะเปย์ให้นะ
ตีเซิร์ฟเวอร์ครับตีเซิร์ฟเวอร์ ตั้งเซิร์ฟเวอร์
โอเคทุกคนตอนนี้ เราก็ได้ทำการ พูดไปเรียบร้อยแล้วว่าขอ10ไลค์กับ100วิวนะครับทุกคนผมจะมาทำแน่นอนเห็นไหม หากคลิปนี้แล้วผมขอ3ไลค์เนี่ยกับ20วิวมั้งผมก็ทำไปแล้วนะครับทุกคน บอกแล้วผมไม่ขาดคำแน่นอน แต่ดูที่เวลานะครับถ้าเวลาผมว่างผมก็อาจแต่ถ้าไม่ว่างก็ขอเลทนิดนึงนะครับนะ คนดูทุกคน
เล่นเกมนี้จะปรับข้อมูลด้วย
เช่นเคยครับถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับหรือให้ทิ้งลิงก์ map มาก็ได้นะครับผมจะเข้าไปอัดนะครับไปอัดนะครับโอเคไหมนั่นแหละโอเค ผมจะเข้าแบบนั้นทันทีนะทิ้งลิงก์ map มาให้ผมอัดแบบอะไรนะ นี่อะไรเนี่ย
เลยก็
ซื้อแบบ
อย่าง
อยู่ ได้เท่าไหร่ตู้49 บาทอุ้ยได้อยู่ครับทุกคน เดี๋ยวซื้อกระตู้นึง ผมแนะนำถ้าไม่มีเงินจริงๆก็เก็บตู้แล้วอีโวดีกว่าครับไม่ต้องไปซื้อตู้ใหม่หรอกผมว่ามันแพงเกินไปอะ ตามที่ผมคิดนะ คุณเพิ่มมีตังค์เท่าไหร่ มีตังค์เท่าไหร่ครับ
เซิร์ฟเวอร์ไม่
คลิปก็7 นาทีนะผมอาจจะอัดคลิปยาวเลยครับทุกคนผมไม่อัดคลิปสั้นๆแหละครับ ส่วนคลิปที่แล้วผมขอโทษนะผม ขอโทษคนดูทุกคนนะครับผมไม่สามารถใส่สเปคคอมได้จริงๆนะครับ ถ้าใส่ได้ผมก็จะใส่นะถ้าใส่ไม่ได้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็อะไรอีกวะ เก็บเงินยาวๆก่อน เหมือนเดิมว่าถ้ามีคำติชมยังไงให้ผมปรับปรุงอะไรก็ลองคอมเมนต์มากันดูนะครับผมจะเอาไปปรับปรุงนะครับทุกคน ผมแบบเช็ดปรับคลิปอะไรแบบนี้ปรับคลิปให้คุณภาพดีขึ้นตัดคลิปอะไรก็แบบนี้ก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ผมว่าจะไปปรับปรุงแล้วก็ไปตัดนะ ผมไม่รู้ว่าเลยทุกคนผมต้องมาอัดเกมอะเพราะเพื่อคนดูอะครับ แบบ โอ้ย แน่นี่ครับผมเลยจ้างพนักงานมาเต็มหมดแล้วผมจะบอกนะพนักงานทำเป็นอะไรบ้างนะครับ นี่เขาจะเป็นรูปเงินแบบนี้คือพนักงานเก็บเงินนะครับผมส่วนเป็นรูปบอลมันเป็นพนักงานซ่อมนะครับส่วนอีกคนนึงก็คือ พนักงานนี่ครับพนักงานทำความสะอาดนะครับทุกคนโอเคไหมนี่ครับเป็นพนักงานทำความสะอาดนะ ซึ่งผมแนะนำให้ถ้ามีเงินเยอะๆแล้วก็ผมแนะนำให้ไปสุ่มไข่นะทุกคน ผมแนะนำให้ไปสุ่มไข่นะครับทุกคน <coughs> โอ้ยผม แนะนำให้ไปสุ่มไข่นะครับมันจะได้แบบลูกค้าก็จะคูณ XP ใช่ไหมใช่ป่าวะ
ครับ
นั่นแหละคุณต้อง EXP คุณต้องจำนวนเงินนะครับที่ให้ สมมติว่านะครับคนธรรมดาให้มา1 บาทแบบเนี้ย แล้วสมมุติลูกค้านั้นให้มา2 บาทก็ สมมติลูกค้านั้นคูณ2นั่นแหละก็ได้มา2 บาทอะไรแบบประมาณนี้ครับ มันแล้วแต่ตู้นะครับว่าตู้นั้นให้เงินเท่าไหร่นะครับ ถ้าอธิบายงงๆก็ต้องขออภัยนะผมเป็นหวัดแต่ผมแบบ โอ้ยเดี๋ยวผมจะไปสุ่มไข่ให้ดูกันนะครับ เอา ผมว่าเอางี้ดีกว่าผมจะมาสุ่มไข่อัน นี้เลยกัน 12,800 โหผมเห็นเลยผมได้ตัวระดับแรมันเห็นนะทุกคนมัน ไปไหนมา เอาไป สุ่มอีก เกลือทำไมผมเกลือจังวะทุกคน
เพราะว่ารถเกลือคว่ำหน้าบ้านไงครับ
ใช่ผมว่ามันรถเกลือมาความหน้าบ้านแน่เลย สุ่มอีกสุ่มอีก
สวยครับ
สวยผมได้มัมมี่เป็น ultra rare มานะครับทุกคน ว้าว สุ่มอีกครั้งหนึ่ง
การ คุณได้มัมมี่ครับ
ผมก็ได้มัมมี่เหมือนกันครับ เดี๋ยวนี้มันคูณเท่าไหร่มัมมี่ คูณ 1.7 นะครับ ผมแนะนำนะถ้ามันดีหน่อยก็เป็นคูณ2นะครับเพราะว่า มัน เดี๋ยวดูเก็บ part เกมนี้ก่อน มี boost ด้วยทุกคนอยากลองจังเลย boost เนี่ย
อืมไม่ดี
ชัก15 นาทีไหมทุกคน ไม่เอาดีกว่าว่า
เอง
ตังค์ผมก็มีอยู่2,600แล้วซื้อนี่ไปอีก4 เครื่องแล้วก็ไปอีโวได้ คุณเปิ้ลครับ
ครับ
อันนี้ร้านคุณมีกี่ชั้นแล้วอะ
สี่ชั้น
ฮะ10เหรอ
สี่ชั้น
เอา4ผมได้ยินว่า10ครับ
นี้มีชั้นถึง20ขึ้นเลย20ได้ครับ
เบิ้ม เบิ้มครับ คุณเบิ้มครับ
ครับผม
ตังค์มีเท่าไหร่ครับตอนนี้
5,000
5,000นะครับ อ๋อเขาน่าจะเอาไป ซื้อของและตังค์มันแปลกๆใช่แน่ๆเลย คือตอนนี้ผมก็อีโวได้2ตู้แล้วนะครับ อีโว
ดูความเจอครับทุกคน
รถเกลือความหน้าบ้านแน่เลยเอ้ยไม่ใช่ผมว่าหน้าบ้านคุณเป็นโรงงานเกลือแน่เลย
ผมว่าน่าจะมีคนแบบฟอกไตแน่ ต้องฟอกไตแน่
ช่วงนี้ผมขยันอัดคลิปมากเลยทุกคนผมขยันอัดคลิปมากช่วงนี้ โอเคตอนนี้ก็เก็บเงินรัว อยากให้ผมเล่นแบบอะไรก็อย่า ลืมคอมเมนต์มานะครับลองคอมเมนต์มาก็ได้นะให้ผม ว่าให้ผมนะครับเล่น map อะไรเล่นเกมอะไรแบบนี้นะครับผมก็ หรือให้ผมมารีวิวอะไรของเกมไหนก็บอกได้นะครับผมก็จะทำให้แน่นอนครับแต่ดูเวลาด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำให้แน่นอนครับผมนั่นแหละ โอเคเหมือนเดิมครับทุกคนคลิปนี้ผมขอ100วิวสัก กี่ไลค์ดี สัก20ไลค์ไป ผมจะมาไป Global VIP Server VIP นะครับ เดี๋ยวดูเวลาคลิปแบบ โอเคทุกคน ยังไง คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ subscribe แชร์กันให้คนอื่นไปให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับ ใครที่ อยากเล่นเกมนะผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้นะครับส่วน วันนี้ ผมไม่ได้จะบอกกับทุกคน ถึงร้านผมอ่ะจะมีแค่3ชั้น แต่มีชั้นอ่ะที่พิเศษกว่านี้ก็คือเกิดอะไรไหมทุกคน ฉันรักเธอขอบคุณครับ